จากไหนเนี่ย นี่มันร้านค้านะ <laughs> เธอมาจากไหน ตาย กินข้าวเปล่า นี่ตัวอะไรเข้าบ้าน <laughs> มาจากไหนเนี่ย เดินเข้ามาจากไหน มาจากไหนนี่ มาจากไหนนี่ ดูดูดิ ดูดิ <laughs> มาจากไหนเนี่ย
โอ้
เอ้ยอย่ามากินแมวเรานะ เอาเอาแมวขึ้นมาดิ เดี๋ยวตกกระจาย <laughs> มานี่มานี่มา มาจากไหน
มันกินไหมนี่
มันกินอะไรอ่ะ
มันจะกินแมวไหมน้องน้องมัน
ไม่รู้ดิขึ้นมาลูกขึ้นมาหาแม่ไม่กินหรอก
โอ้
คนอยู่มากินแมวในบ้านได้ไง ตายแล้วตายแล้ว
เขาบอกว่าจะได้โชคลาภนะเนี่ย
เหรอ เอาโชคลาภก็โชคลาภ
ใช่
ไปอยู่หลังบ้านไปอยู่ข้างนั้นไปอย่ารถชนไป ไปไปทางไหนไป เร็ว เดี๋ยวหมาใหญ่ออกมาดีนะวันนี้หมาหลุด ดีวันนี้เข้าบ้านแล้ว มาจากไหนเนี่ย แมวงงเลย ไปลูก
ไป เฮ้ย ไป ไป
มาจากไหนอะ
โอ้โอ้โอ้ไป
ไปมา ไปเข้าไปไหนอะ เข้าไปไหนอะเอ้ย
ง่วงมาแล้วนะ
มั่วแล้วนี่ ไอ้ใครมาจับปะเนี่ย ออกเร็วออกเร็ว ออกถนนจะรถชนหรือเปล่าอ่ะ ออกไปลูกไป ถ้าไล่เลยวิ่งออกถนนรถชนอีก โทรโทรให้ใครมาพี่โทรให้ใครมาคะ
เดี๋ยวให้กะทีมาเนี่ยตรงนี้
อ๋อ เอาไปปล่อยที่ตรงตรงตรงเปลวใช่ไหม
อืม
มาจากไหนเนี่ย มาดีนะ <laughs>
เข้ามาทางไหนทางหน้านี่เหรอ
เดินเข้ามาข้างหน้าเนี่ยค่ะ เห็นแมวตกกระจายก็เลยว่า นึกว่าแมว นึกว่าหมาหลุดนึกเห็นแมววิ่งมาเป็นแถว นึกว่าหมาหลุด
ช่วยรับช่วยจับ
เนี่ยเป่าขั้ว
เออ เออวันนี้บักกี้มาช่วยจับไอ้
มาช่วยเทียนตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
เนี่ยที่วันนี้คนมาแล้วไอ้ร้านนาทีว่าไอ้เยี่ยมเข้าบ้าน เออร้านที่ว่าเยี่ยมเข้าบ้านไม่ได้เข้ามาหลายคนแล้วไม่เพิ่ม
มาช่วยทีจับหน่อยอะ เข้ามาอยู่ในบ้านอะ
เออ
<laughs>
ไปไปหลังนี้ไป
ช่วยกันช่วยกัน
ไปไปไป
เออ <laughs> ระวังรถนะอย่าออกถนน
ไปเรื่อยๆอ่า
อย่าอย่าออกถนนนะ
อ่าไปหลังนี่เราไปจะป่าตัวเราไปเลย
แล้วกลัวออกถนนนะกลัวออกถนนนะ
ไปหลังไปหลังอ่า มาดูว่ามันไปหลัง
ให้เข้าป่าค่ะ
มามาอะไรแล้ว